เดี๋ยวพามาเที่ยวงานนะครับ Japan Expo in Thailand 2025 นะครับ อยู่ที่ Central World ทุกอย่างแบบ อลังการ เหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับ เหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นเลย บรรยากาศเหมือนไปญี่ปุ่นเลยนะครับ จะมีน้องๆนะครับเขาใส่ชุด แต่งตัวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาเลยนะครับ ดูน่ารักเยอะ แล้วก็ จะมีการแสดง มีเวทีหลายเวทีมาก ดนตรีนะครับเอามาจากญี่ปุ่นเลยนะ ด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับน้องๆก็จะแต่งตัวสไตล์ญี่ปุ่นเห็นไหม เยอะมากเลย <laughs> เหมือนไปเดินเที่ยวนะครับชิรายุกุเลย มาเป็นทีมเลย <laughs> ดูน่ารักครับ น่ารักนะ จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ เวทีอยู่ด้านหน้า เซ็นทรัลเวิลด์2หรือ3เวที แล้วก็เวทีอยู่ด้านในอีก นักร้องวัยรุ่นญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับที่เอามา นี่นะครับ Japan Expo Thailand 2025 ซุ้มนี้ก็จะเป็น อาหารนะครับอาหาร เรื่องอาหารการกิน ของอร่อยๆนำมาไว้ตรงนี้นะครับ